สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเล่นไหมครับเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม มีใครเปิดไมค์คุยกับลุงได้บ้างเนี่ย แยกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันท้ายเกมครับ ไหวไหมไหวไหม ตัวเดียวครับตัวเดียวถมเลยครับถมเลย น่าจะไหวอยู่ ขอบคุณครับ เยอะนะข้างบนเยอะหลายตัวอยู่ ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง ข้างในสองตัวนะครับ ดาวหนึ่งครับ แต่ตัวเดียวตัวเดียว เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย แตกครับ บูย่าแล้วมั้งเกมนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเด็กๆพรุ่งนี้